ช่วง 10 minutes ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหว แต่ว่าระหว่างที่เรากำลังรองบไตรมาส 4 ประกาศกันอยู่นะคะ มีหลาย ๆ บริษัทจดทะเบียนที่เขาเข้าร่วมโครงการ Jump Plus ค่ะ มีดูกันนะคะว่าเขาจะมีการมองภาพรวมหรือว่ากลยุทธ์การเพิ่มมูลค่าให้กับบริษัทของตัวเองได้ยังไงบ้างนะคะ วันนี้จะไปดูกันสำหรับบริษัท MEDEZE กรุ๊ปหรือว่า MEDEZE นะคะ เจ้าของธุรกิจให้บริการตรวจวิเคราะห์ คัดแยก เพาะเลี้ยง แล้วก็รับฝากเซลล์ต้นกำเนิด แล้วก็รวมไปถึงตรวจศักยภาพเซลล์ภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ ดูราคาล่าสุดอยู่ที่6บาท10 สตางค์นะคะ มีนักวิเคราะห์ cover หุ้นตัวนี้อยู่ 3 เจ้าด้วยกัน แต่ว่ามี 2 เจ้าแนะนำให้ซื้อนะคะ อีก 1 เจ้าอยู่ระหว่างการทบทวนคุณผู้ชมเลื่อนลงมาดูมุมมองข้างล่างนะคะ อันนี้อาจจะต้องเข้าไปดูในรายละเอียดของบทวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะว่าราคาเป้าหมายที่เขาให้ไว้มีการเปลี่ยนแปลง โดยมุมมองของ3โบรกเกอร์นะคะ แนะนำให้ดูราคาเป้าหมายของทั้ง 3 เจ้าเนี่ยรวมๆกันแล้วอยู่ที่7บาท93 สตางค์นะคะ โดยประเมินว่าปี 69 นี้มีกำไรสุทธิอยู่ 240 ล้านบาท กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 23 สตางค์นะคะ เราก็ให้อัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 1.53% ค่ะ ในส่วนของมุมมองของผู้บริหารบ้างนะคะ ถามว่าเขาต้องมีเป้าหมายก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าเป้าหมายที่จะเห็นการเติบโตของบริษัทนั้นจะเป็นอย่างไร คุณหมอวีรพลเขาบอกว่าเป้าหมายบอกเลยจะเป็นที่ 1 ในเอเชีย นี่คือเป้าหมายของ MEDEZE นะคะ โดยกลยุทธ์ที่จะทำให้ไปเป็นที่1เนี่ยเขาบอกว่าจะมีทั้งการไปหาตลาดต่างประเทศนะคะ แล้วก็วิ่งไปหาคำนิยามเดียวกันในวงการแพทย์ เพราะบอกว่าเมื่อก่อนในอดีตนะคะ การที่จะมีวิธีการรักษาสำหรับบุคคลเนี่ยในอดีตเขาบอกว่า 1 วิธีรักษาได้ทุกคน แต่คุณหมอวีรพลบอกว่าไม่ใช่นะ ในอนาคต 1 วิธีจะรักษาได้เฉพาะบุคคล เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีพื้นฐานที่แตกต่างกัน เราไปฟังกลยุทธ์นี้กันค่ะ
หน้านี้เป็นหน้าที่เราจะเดินยังไงไปสู่คำว่าเป็นที่หนึ่งในเอเชีย กลยุทธ์หลักที่เราจะวิ่งไปสู่ตลาดเมืองนอก มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความเป็นหนึ่ง biological hub อันนั้นคือแค่ไปในประเทศไทย แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราจะวิ่งไปหาคนต่างประเทศ เราต้องวิ่งไปหาคำนิยามเดียวกันในทางการแพทย์ที่เราพูดกันมา 10 กว่าปีแล้วก็คือ Personalized Precision Medicine การรักษาสำหรับบุคคล ในอดีตที่ผ่านมาถึงปัจจุบัน การรักษาหนึ่งเดียวสามารถรักษาได้ทุกคน การรักษาในอนาคต การรักษาหนึ่งวิธี จะเป็นการรักษาเฉพาะบุคคลของแต่ละบุคคล เพื่อที่จะเพิ่มความสำเร็จในการรักษาลดภาวะความแทรกซ้อนที่เกิดให้กับคนไข้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการรักษาเฉพาะบุคคลของแต่ละคน เพื่อตระหนักว่าแต่ละคนมีโรคประวัติประจำตัวพื้นฐานของร่างกายที่ไม่เหมือนกัน เราจึงรักษาได้ดียิ่งขึ้น ด้วยคำนิยามของคำว่า Personalized Precision Medicine เป็นคอหลัก ของการนำไป เราจึงต้องมีมาตรฐานของทางด้านธนาคาร เก็บเซลล์ Biobank เราจะต้องมีมาตรฐานของทางด้าน ATMP โดยเฉพาะงานวิจัยในมนุษย์ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีงานวิจัย Innovation ใหม่ๆ เราจึงต้องมีห้องแลบ GMP ที่ได้มาตรฐานระดับสากลของ FDA ทั่วทั้งหมด นะครับเนาะ เมื่อเรา มีความแข็งแกร่งเกี่ยวกับเรื่องของ นำโด่งไปเกี่ยวกับเรื่องของ Personalized Precision Medicine ด้วยความเป็นมาตรฐานของผลผลิตผลิตภัณฑ์ของเราด้วยยาแล้วปุ๊บเนี่ย เราจึงสามารถ ที่จะ เชื่อมโยงการบริการสุขภาพอย่างไร้พรมแดน ผ่านเครือข่ายนวัตกรรมระดับประเทศของเรา นวัตกรรมของเราต้องนำไปสร้างสรรค์ แล้วก็นำไปให้ต่างๆ นานาประเทศเขาได้ใช้ ปีที่แล้วจึงมีการเซ็น Biobank ร่วมกับฟิลิปปินส์ซึ่งณวันนี้ได้มีการเริ่มการก่อสร้างห้องแลบเรียบร้อยแล้ว จะเสร็จสิ้นภายในสิ้นปีหน้า โดยปกติทุกเครือข่ายต่างประเทศของเราจะใช้เวลาประมาณ 2 ปี ในการขอใบอนุญาต และมีการสร้างพิมพ์เขียวเกิดขึ้น ปีที่ 3 มันจะเป็นปีแห่งการที่จะเริ่มทำการตลาดเกิดขึ้น ปีที่ 4 ต่อไปจะเป็นเรื่องของการที่เขาจะต้องมีการเริ่มผลิต การจัดเก็บสเต็มเซลล์ในที่นั้นของเขาเรียบร้อยแล้ว ประเทศที่ 2 ที่เรากำลังวิ่งไป คือมองโกเลียครับ คือหนึ่งในทวีปของเอเชียเหมือนกัน เป็นประเทศประชาธิปไตย มีความโดดเด่นทางด้านวอดก้า มีความโดดเด่นทางด้านผ้าแคชเมียร์ มีความโดดเด่นทางด้าน แร่ธาตุต่างๆ โดยเฉพาะ mining โคต่างๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเขาจึงมีคนรวยค่อนข้างเยอะด้วยประชากรประมาณแค่ 3-4 ล้านคนนะครับเนาะเขาจึงคล้ายๆเหมือนกับประเทศสิงคโปร์ที่ผมเคยไปเรียนตอนที่เป็นเด็ก เมื่อประมาณเกือบ 30 ปีก่อน ประเทศต่อไปที่เราจะวิ่งไปก็จะเป็นประเทศอินโดนีเซีย ที่เราปักหมุดวางรากฐานไว้ยาวนานแล้วนะครับเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เราวางแผนว่าจะไปกัมพูชา แต่เนื่องจากสงครามเราก็เลย delay ไปเลย โดยที่ไม่มีวางแผนด้วยว่าเราจะกลับไปเมื่อไหร่นะครับเนาะ เราวางแผนตอนนี้ก็คือจะไปดูงานในปีหน้าที่ไนจีเรีย UAE นะครับเนาะซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รัสเซียเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกประเทศหนึ่งที่เรามีการคุยกันอย่างประมาณปีถึง2ปีแล้วคือมาเลเซีย ปี 2026 มุ่งมั่นเราได้มีการเซ็น MOA กับทางด้านมองโกเลียเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปีหน้าจะเป็นปีแรกที่เราจะเริ่มมีการขอใบอนุญาตพิมพ์เขียวแล้วก็สร้างตึกขึ้นมานะครับ
และการจะเป็นที่หนึ่งในเอเชียได้ และแถมยังต้องมีการเติบโตแบบ exponential ด้วยนะคะ คุณหมอวีรพลบอกว่าต้องอาศัย 3 เสาหลัก แล้วก็จะต้องเป็น 3 เสาหลักที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ด้วยนะคะ เราไปฟังเฉลยกันว่า 3 เสาหลักนั้นเป็นกลยุทธ์แบบไหนค่ะ
เราจะมีการสร้างเอาวิทยาศาสตร์ที่เราคิดค้นขึ้น วิจัยที่เราสำเร็จ นำสู่การสร้างสรรค์ให้เกิดมาตรฐาน standard และเกิดภาวะความยั่งยืนให้เกิดขึ้น ใน economy ของประเทศไทย เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรม ปฏิวัติ สุขภาพ และดูแล ทั้งเกี่ยวกับเรื่องของwell-being ให้กับคนไทยด้วย จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยหลังคาด้านบนเนี่ยมันเป็นแค่บ่งบอกว่า หลักเกณฑ์เราคือยังไง กลยุทธ์ของเราคืออะไร แต่จริงๆแล้วเราต้องมี3เสาหลักที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้น ในประเทศไทยและในบ้านเรา โดยเฉพาะ MEDEZE 1เราต้องเป็นผู้นำทางด้านการสร้างสรรค์มาตรฐาน การสร้างสรรค์นโยบายต่างๆ MEDEZE ถึงแม้เป็นคนแรก เราจะต้องเป็นคนแรกที่เป็นเด็กดี และจะต้องเป็นคนแรกที่ทำตามมาตรฐานระดับสากล US FDA หรือ FDA ของยุโรป เราจะต้องเป็นคนแรก ที่ได้สำเร็จ ในการขึ้นทะเบียนยาให้เกิดขึ้น ทำตามหลักการมาตรฐานที่กระทรวงหรือแพทยสภาต้องการทั้งหมด Mount Everest เนี่ยมันสูงมากมันใหญ่มาก มันไม่ได้มีไว้ให้คน limit ความทะเยอทะยานของคนในการขึ้นไป แต่ Mount Everest เนี่ย มันเป็นเขาที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า วันหนึ่งเราจะสำเร็จ ถ้าเราพยายามอย่างเพียงพอ เราจะสำเร็จในการพิชิต Mount Everest ดังนั้นเนี่ยถึงแม้มาตรฐาน หลักเกณฑ์หลักการที่ต่างประเทศเขามีการเซตไว้ มันจะยากขนาดไหน MEDEZE ต้องทำให้ถึง และวันนี้เราได้ทำเรียบร้อยแล้ว ในปีหน้าอย่างที่ผมบอกพี่ Sandbox ต้องเกิด เมื่อ Sandbox เกิดบ่งบอกว่า MEDEZE ได้มาตรฐานการรับรอง จาก ระดับสากลทั้งหมดในโลกใบนี้ เมื่อ Sandbox เกิด เราจะบอกพี่ได้เลยว่ามันมีความปลอดภัยสูงสุด เพราะพวกคณาจารย์ต่างๆ จะดู MEDEZE เลยว่าสิ่งที่ MEDEZE ให้กับคนไข้ในการทำงานวิจัยกับอาสาสมัคร ต้องมีความปลอดภัยสูงสุด วันนี้สิ่งที่เราเสียเวลาไปคือการพิสูจยืนยันให้กับคณาจารย์ทุกๆท่านว่า Product ของ MEDEZE นั้นปลอดภัย ปลอดภัยกับอาสาสมัคร เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม pillar หนึ่งเราได้สำเร็จแล้ว pillar ที่ 2 คือการทำ branding ให้เป็นประจักษ์ของ BioLongevity การตลาดสำคัญ พี่สื่อมวลชนสำคัญ ประเทศในการผลักดันนโยบายในการทำให้ทุกคนเข้าใจว่า มันต้องมาแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการมีชีวิตที่ยืนยาว longevity ต้องมา แล้วมันเป็นธีมของประเทศไทยที่เราจะต้องดูแลสุขภาพของคนไทย ที่จะแก่ลงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะกลายเป็น super age นอกไม่ใช่แค่เรา ยุโรป คนเอเชียก็จะกลายเป็น super age เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือกระแสของ BioLongevity จะต้องมา pillar ที่ 3 เมื่อ regulation ได้มาตรฐานได้กระแสของ BioLongevity มา Health Economy ของประเทศไทยจึงมาครับ เมื่อไหร่ก็ตาม 3 pillar ที่เกิด ความยั่งยืนของบริษัท MEDEZE จึงบังเกิดขึ้น และวันนั้นเนี่ย เราจะเติบโตเป็นแบบ exponential
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ฉบับเต็มนะคะ จากโครงการ Jump Plus ได้เว็บไซต์ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงดูงบการเงินได้เช่นเดียวกัน แม้ว่างบการเงินนั้นจะยังคงไม่ได้ออกมาสำหรับไตรมาส 4 นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่า MEDEZE Group ค่ะเพิ่งเข้าซื้อขายเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2567 หากนักลงทุนสนใจนะคะ ก็จะสามารถศึกษาข้อมูลแล้วก็รวมไปถึงงบการเงินที่จำนวนปีมากกว่านี้ได้ในเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ แต่ว่าทางทีมงานก็ไปทำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมแล้ว ปรากฏว่าผลการดำเนินงานในช่วง 4 ปีนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี 64 ถึง 67 พบว่ามีอัตราการเติบโตค่อนข้างที่จะต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ โดยรายได้รวมเนี่ยจากปี 64 อยู่ที่ 482 ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น 897 ล้านบาทในปี 67 สาเหตุหลักๆค่ะ ก็มาจากเรื่องของรายได้จากการให้บริการ แล้วก็ภาพรวมในการจัดเก็บเซลล์ต้นกำเนิดเพิ่มสูงขึ้นนะคะทำให้กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตลอดในช่วง 4 ปีล่าสุดด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามพอเหลือบมาดู งบการเงินงวด 9 เดือนแรกของปีนี้นะคะ ปรากฏว่าแนวโน้มอาจจะเห็นการชะลอตัวลงบ้างเล็กน้อย โดยรายได้เท่ากับ 120 ล้านบาท ลดลงประมาณสัก 8% นะคะ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ เนื่องจากว่ารายได้จากการให้บริการปรับตัวลดลง จากความต้องการซื้อสินค้าหรือว่าการเข้ารับบริการลดลงนะคะทำให้มีกำไรสุทธิเนี่ย ประมาณสัก 160 ล้านบาท ลดลงเป็นตัวเลข 33% นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ อยากให้คุณผู้ชมดู เรื่องของตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่ง ตัวเลขที่อาจจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะก็นั่นก็คือตัวเลขอัตรากำไรขั้นต้น ตัวเลขตรงนี้นะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 74.73% ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงมากๆนะคะ สะท้อนถึงความเป็นผู้นำในธุรกิจ เฉพาะทางที่มีอำนาจในเรื่องของการต่อรองราคาค่อนข้างสูง ส่วนอัตรากำไรสุทธิ อยู่ที่ 25.78% นะคะ แสดงถึงความสามารถในการบริหารจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างดี แล้วก็เรื่องของ ROA อยู่ที่ 13.99 นะคะ แล้วก็ ROE อยู่ที่ 14.57 อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดี แม้ว่าจะลดลงจากปี 66 นะคะ ที่เคยขึ้นไปสูงถึง 30 ถึง 41% ก็ตามค่ะ ถามว่านักลงทุนถ้าสนใจอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็รอในส่วนของงบการเงินไตรมาส 4 นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ดูคำอธิบายงบการเงินได้เพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เว็บไซต์ของบริษัทด้วยนะคะ